สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูการขุดลอกอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ช่วงหน้าฝนครับ ฟูโซ่ตาหวานพี่น้อง สายแบกครับ ช.ร่วมเจริญจัดให้ครับ โอ้ ทางชันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ กว่าจะขึ้นได้พี่น้อง ลำบากเหมือนกัน ฟูโซ่ตาหวาน น่าจะ 26 ครับ มีรถขุดอยู่ 8 คันนะครับ มี SM แล้วก็ซานี่ 204 อ๋อ พี่หลงครับ พี่หลง <laughs> โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ราชาบ่อดิน โอ้ ต้องแอบกันนะเนี่ย มีแต่รุ่นเดอะๆ ทั้งนั้นครับ รถดั้มยุค 90 อะซูโม่ ซูโม่กำลังลงครับ โอ้ แกอยู่ตลอดเลยคันนี้ เก่าที่สุดในบ่อครับ ซานี่ SY 204 นู่นครับ แล้วก็ SM นะครับ อยู่นู่นห้าคันพี่น้อง นู่นครับ ซานี่ 3 204 แล้วก็ SM โกเวโก้ SM อีกสองครับ โอ้ แดดร้อนจัดครับ ก็การขุดลอกน่าจะไม่กี่วันก็จบแล้วเนี่ย ฟูโซ่ตาหวานครับ อีกคันหนึ่ง โอ้ ถือว่ามิตซูบิชิเยอะมากครับ บ่อนี้ โดยเฉพาะพี่หลงครับ แล้วก็ไฟเตอร์ ตัวนี้ 26 นะครับ 260 พลังม้า ก็ใส่เยอะเหมือนกันครับ สองเพลาพี่น้อง โอ้ สโลว์ครับขึ้นมาแล้ว <laughs> โอ้ คันแดงครับคันแดง เอ๊ะ ฝาท้ายไม่มีครับปี้ไปเลย <laughs> กระบะแดงครับกระบะแดง แรงครับแรง โอ้ ซีรีส์500ครับหัวเขียว ซูโม่แล้วซูโม่ โอ้โห เก๋าแต่ตัวหัวใจใหญ่ครับ โอ้ มากันเยอะมากครับ10 ล้อมีแต่รุ่นเดอะๆทั้งนั้น ยุค 90 ครับ โอ้รถน้ำยังรอเลย รถน้ำยังรอครับ วิตเตอร์ เอาละแจมครับแจม ก็ฉีดน้ำให้ครับนะเพื่อไม่ให้มีฝุ่นถือว่า สุดยอดครับ ไม่กล้ามาแล้วครับไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหัวหรือเปล่า ไม่ค่อยเจอครับหัวสี เขียวๆเนี่ย อาจจะเซ็ตหัวมาใหม่พี่น้อง อาจจะเป็น สุดยอดครับ ผ่านน้องผ่านแรงดีครับคันนี้ โอ้ FM 3M พี่น้อง อ๋อ เปลี่ยนท่อแล้วเนี่ย หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะ24น้องจัดครับจัด โอ้ ฟูโซ่ FN 2126ทดสอบความแข็งแกร่งครับ โอ้ ฝาท้ายเปิดด้วยน้องเอ้ย แหม ระบบเกียร์เฟืองท้ายดีมากครับ ไปสบายเลย นิ่งๆครับ เอา พี่หลงมาแล้วครับ โอ้ คันนี้หล่อครับหล่อมากเลย แหมสงสัยใส่กระบะดำมาใหม่ครับนะ ถือว่าทรงเขาได้เลย FN 527S 10 Speed หัวสวยครับ โอ้ ถือว่ายังหล่อกิ๊กเลย ขึ้นสบายเลยพี่น้อง ไปแล้วครับ อ๋อ พี่หลงอีกคันหนึ่ง มีสีแดงด้วย โอ้ สุดยอดครับ อ๋อโรเฟีย โอ้เพิ่งเจอได้ดิ กระบะนี่ดำเลยครับนะ หัวนอกเลยพี่น้องรุ่นนี้ โอ้แต่แรงนะแสดงว่าม้าเขาเยอะนี่ ฟุตโซมาแล้วครับ ขึ้นจากบอ ส่วน SM อยู่ 2 คันตรงนี้แล้วก็204กับซานี่ นี่ตระกูลมิตซูล้วนๆเลยครับ พี่หลง <laughs> แล้วก็ โซ่ตาหวานนะครับ สู้ดีน้องสู้ดีมากครับ เอาหวานครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck 0982723752 เจอชันๆแล้วเป็นยังไง โอ้มีสายปาดมาด้วยครับวิ่งผ่าน โอ้140 โอ้ 40K อะ หรือว่า 40G ครับ สายปาดก็จะคอยทำงานนะครับ ปาดทางให้รถสิบล้อวิ่งได้สะดวกครับ อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ